สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยกันแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะให้ดูพระหลวงพ่อทวดนะครับ พระหลวงพ่อทวดพิมพ์เตารีดเนื้อว่าน ด้านหลังมีท้าวเวสสุวรรณนะครับ กล้องอาจจะมืดนิดหนึ่งนะครับด้านหลังท้าวเวสสุวรรณด้านหน้าหลวงพ่อทวดนะเนื้อว่านพิมพ์เตารีด แต่พระเอกมิวสิกวิดีโอเรากำลังเดินมานะครับ มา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 นี่ครับ สวัสดีท่านผู้ชมหน่อย
อ่าสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีท่านผู้ชมนะครับพระเอกมิวสิกวิดีโอนะครับ คลิปก่อนๆนู้นที่ผมทำ cover เพลงลงไปนะครับ มีหลายเพลงสองสามเพลงนะครับ
เงียบหายกันไปนาน
เงียบหายกันไป <laughs> ช่วงนี้โควิดเงียบหายกันไปนานนะครับ
เพลงเดียว
มาคลิปนี้ให้ชมหลวงพ่อทวดนะครับ ให้ชมหลวงพ่อทวด พอดีพระเอกมิวสิกวิดีโอเดินผ่านมานะครับ พิมพ์นี้นะครับ พิมพ์เตารีดด้านหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ ไม่ใช่ยัน ด้านหลังท้าวเวสสุวรรณด้านหลังเป็นยักษ์นะครับ ยักษ์คือเจ้าแห่งผี ผีกลัวยักษ์นะครับท้าวเวสสุวรรณคือยักษ์ บูชาท้าวเวสสุวรรณนะครับ ไม่ใช่ป้องกันทุตผีปีศาจอย่างเดียวนะครับ มีโชคลาภค้าขายนะครับร่ำรวยเหมือนกันนะครับท้าวเวสสุวรรณ พกติดตัวไว้นะครับพกติดรถ ติดบ้านไว้ ด้านหลังเป็นยักษ์ ผีกลัวยักษ์ อันนี้ผมให้ดูเนื้อว่านนะครับ มีเนื้อว่านมีเนื้อ โลหะ มีทองเหลืองทองแดง แล้วก็มีโลหะผสมนะครับส่วนคลิปนี้ให้ดู เนื้อว่านพิมพ์เตารีดนะครับเดี๋ยวเรามาชมองค์ใกล้ๆกันนะครับ อ่ามาชมกันใกล้ๆนะครับ นี่เนื้อว่านนะครับ
เล็ก
เนื้อว่านร้อยแปดนะครับเนื้อว่านร้อยแปดก็คือจะมี ว่านร้อยแปดชนิดครับผสมกับดินกากยายักษ์
ไปที่สองสามสี่ห้าหก
ดินที่เอามาทำพระนี่ต้องเป็นดิน ดินที่เป็นมงคลนะครับ ดินกากยายักษ์
ไปก็ไปไม่ไป
เป็นดินที่เอามาสร้างหลวงพ่อทวดปีสองสี่เก้าเจ็ดนะครับ
ใส่เรียน
ก็จะมีโรยพวกมวลสารเต็มองค์เลยนะครับ โรยผงสุวรรณมงคลโรยผงทรายทองเข้าไปนะครับ
ก็ผัดกันมาไม่งั้นก็ใบ
นี่ก็มีมวลสารของพวกว่านต่างๆเห็นไหมครับ
จะวัดแบบไหน
ด้านหลังเป็นยักษ์นะครับนี่ยักษ์ ถือกระบองยืนถือกระบองนะครับ เรียกว่าท้าวเวสสุวรรณ เป็นเจ้าแห่งผีนะครับ เจ้าแห่งผี ผู้คุมผี ที่เขาสร้างยักษ์ไว้หน้าโบสถ์หน้าวิหารนะครับเอาไว้คุมผีนะครับ ตามวัดต่างๆ เป็นเจ้าแห่งผีนะครับ ผีกลัวยักษ์ เป็นพิมพ์ที่สวยคมชัดนะครับ สวยชัดมาก สวยคมชัดมากเลยนะครับ ก็จะมีหลายเนื้ออยู่เหมือนกันนะครับ ส่วนเนื้อว่านนี้มีพิมพ์เดียวแบบนี้เลยนะครับ มีพิมพ์เตารีด พิมพ์เตารีดพิมพ์เดียว เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูมวลสารใกล้ๆนะครับ ซูมดูมวลสารใกล้ๆเลย
อะไรอย่างเงี้ย กินยาเลยนะ
นี่ครับ มวลสาร
ตัวมันร้อยกินยาเดี๋ยวให้
โรยมวลสารโรยผงสุวรรณมงคลโรยผงทรายทองไว้นี่ครับ เป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นเม็ด แล้วก็มีเศษ ผงว่านต่างๆด้วยนะครับ
เอาก็เอาดีเลยแหละ
มวลสารดีมากนะครับ
แม่เรา
มวลสารดีมาก
ไปไปแล้วดิ ไอ้เนี่ยเด็กตัง
จมูกโด่งนะครับนี่จมูกโด่งสวย มีหน้ามีตา
ด้วยกันไม่ได้ตอบมากก็ไปไหน
ให้ดูมวลสารนะครับ
เป็นเวรของพี่สาว คือคือกับพี่สาวว่า ไม่ได้เขาต้อง
มวลสารโรยอยู่เต็มองค์เลย
ไปนั่งมาก็ได้
ยักษ์ยืนถือกระบองอยู่นะครับ หลวงพ่อทวด หลังท้าวเวสสุวรรณ ท้าวเวสสุวรรณคือยักษ์นะครับ
น้อย คนคนที่มีใต้มัน ต้องสองวันเลยนะสองวัน
นี่มวลสาร ชัดเจนนะครับมวลสารเยอะ
พอจะได้ไปก็นู่นกับเที่ยง
หน้าตาท้าวเวสสุวรรณ คมชัดนะครับท้าวเวสสุวรรณคมชัดมาก ก็จะประมาณนี้นะครับองค์ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับองค์ไม่ใหญ่เท่าไหร่ องค์ไม่ใหญ่เท่าไหร่ พิมพ์เตารีด ทั่วๆไปนะครับพิมพ์เตารีดทั่วๆไป อ่านี่จะอยู่ในกล่องแบบนี้นะครับกล่องไม่ใหญ่นะครับ หลวงพ่อทวดรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ พิมพ์เตารีดเนื้อว่านโบราณหลังท้าวเวสสุวรรณ ปีสองห้าห้าหกนะครับอันนี้ปีห้าหกนะครับ รุ่นแรกที่มียักษ์อยู่ด้านหลังนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับฝากไว้แค่นี้นะครับ ความรู้เล็กๆน้อยๆ พ่อทวด หลังท้าวเวสสุวรรณ